โอ้โห เจ้านกกางเขนน้อย นะ น่ารักน่ารักครับ4ตัว ดูฮะ ดูเนี่ยอุ้ยอุ้ยนะดูฮะดูปากเขา เห็นชัดเจนแล้วเนี่ย สี่ปากสวยๆลูกนกกางเขน ดูอาปากน่ารักจ้ะ แม่ก็เฝ้าอยู่อย่างใกล้ชิดนะฮะ ดูสิ ลูกก็เริ่มมีขนละขนดำสนิทแล้ว นะก็จะสีเหมือนแม่นะ นี่แหละ ก็ถือว่าเป็น นกที่คอยดูแลความสะอาดนะใน ตามสวนตาม ถังขยะนะพวกนี้เขากินแมลงกินหนอนนะ นั้นถังขยะถ้ามีหนอนมีอะไรขึ้นมา เสร็จนะเจ้านกกางเขนบ้าน นะแถมยังร้องเสียงเพราะๆให้ฟังด้วยทุกเช้านะ เนี่ยอ้าวแน่ เขาออกไปแล้วเขา เราได้ดูลูกเขาใกล้ๆนะ มาดูลูกเขาใกล้ๆนะ ก็ มีขน เริ่มทยอยออกนะแต่ว่า ยังไม่เยอะยังไม่เยอะนะ ก็4ตัวนะนกกางเขน4ตัว เนี่ย น่ารักน่ารักกัน ก็เก็บมาให้ชมกันนะ ใครหลายคนก็ คิดถึงนะอยากจะชมอยากจะดูการพัฒนาการของเขาการเจริญเติบโตของเขา นะและก็ยังไม่เคยเห็นว่านกกางเขนกี่วันมันจะบินนะก็ต้องคอยติดตามไปเรื่อยๆนะ ดูว่า ต้อง14วันเหมือนนกประหลอดหรือเปล่านะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะ ก็คอยดูกันไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะเก็บให้ชมเรื่อยๆนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ